สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เด็กจิ๋วนิถอยจะมารีวิว แท่งไอศกรีมโคนยักษ์สามอันค่ะ
ไม่ใช่ไหมคะเด็กจิ๋วอะไรคะ
อ๋อขนมกระดาษค่ะขนมกระดาษ สมัยนี้นะคะเขาชอบทำเป็นรูปโคนค่ะอ้าวโอ้ยยังกินไม่ได้ค่ะอันนี้คือกระดาษเปล่านะคะนี่นะคะเป็นลายหมูนะคะ seiyashop ส่งมาให้นี่ค่ะแต่ เหมือนมันมีกิ๊กๆข้างในไม่ค่อยแน่ใจว่ามันคืออะไรไม่รู้เลยค่ะกล่องนี้ก็เหมือนกัน แกะเลยนะคะ โอ้ ดูนี่สิ หลากหลายแบบเลยนะคะและไอ้กลมกิ้งกลมกิ้งคืออะไร โอเคค่ะในในกล่องนี้นะคะก็จะมีขนมกระดาษซีดีแล้วก็มีของเล่นไม้สองชิ้นค่ะหนึ่งก็คือชุดเด้งบอสค่ะชุดที่สองก็คือชุดมอเตอร์ไซค์ค่ะเห็นไหม จะทำอะไรให้ดูนะคะท่านผู้ชม โอเคอ่ามาดูชุดเด้งบาสกันนะคะ โอเค ดูลอง
เฮ้ยลงเลยอ่ะ ลงไหม เฮ้ยลงอ่ะเก่งอ่ะ
ลง
อะไรคะ
เอาออกแบบมาให้ว่ากินไปด้วยเล่นไปด้วย อ่า โอเคค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าแบบ original กับ แบบนี้เอาอันไหนอร่อยกว่ากัน เดี๋ยวมันจะจับแคบให้ดูค่ะ เออ อันนี้อร่อยกว่าจริงๆ
มอนสเตอร์เหรอฮะ
แต่เนี้ยอร่อยกว่ามันเจอ อันเนี้ยอร่อยที่สุด
อ๋อ สีฟ้าเหรอฮะ
อืมสีฟ้าอร่อยที่สุด
อ้าว
จบค่ะน้ำตาลเนี่ยแล้วพิมพ์ว่าถ้าเกิดเป็นสีฟ้าอันเนี้ย แบบของ Surprise อร่อยกว่าแต่ แต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวมอนเตอร์อร่อยกว่า
เอา <laughs> อะไรคะ เมากระดาษนะคะเด็กจิ๋ว อะไรคะ
โอเคค่ะ ต่อไปนี้มันจะลองชิมสีเหลืองกับสีชมพูให้ดูนะคะ เอิมอุ้ย อืม อืออันใหญ่นะคะอันนี้ค่ะสีเหลืองมอนเตอร์อันเล็กนะคะอันนี้แบบกล่อง Surprise
ตรงไหนอร่อยกันคะเด็กจิ๋ว
อัน นี้
ฮะ
อันนี้
อันไหนกันแน่คะ
อันนี้
อัน Surprise เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะป้าชิมเองก่อนค่ะนี่วันนี้แคมบุญหายไปไหนคะเด็กจิ๋ว
แค่มุนหน้ามืดทำงานหนักอยู่ค่ะ จริงๆยังไม่ตื่นหรอก
<laughs> ตื่นแล้วไปธุระค่ะ ต้องให้แคมบุญมาชิมนะเด็กจิ๋วว่าหนูชิมนั้นงงไปหมดแล้วค่ะ
อือ
สีฟ้าชิมแล้ว confirm ค่ะแบบ Surprise อร่อยกว่าจริงค่ะสีเหลือง เนาะ
อืม
อืม
เห็นไหมบอกแล้วว่าชิมถูก ทางมันปะปู ปะปู
อืม
หนูกินแบบสองแผ่นเลยดีกว่าปะปู
จ้ะ
งั่ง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 
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แล้วแบบ Surprise นี่สีไหนอร่อยสุดคะเด็กจิ๋ว
ฮะ
ชมพูเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้
สีฟ้าเหรอคะ
แล้วอันนี้ลองลงมาอันนี้ลองลงมาอันนี้ลองลงมา
อันดับหนึ่งสีอะไรคะ สีฟ้าอันดับสองค่ะชมพูไหนก็ให้ป้าชิมอันดับสามนะคะ
นี่
อันดับสี่ฮะ อืมอร่อยจริงค่ะสีชมพู อืมขอป้านะ
ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่า แต่ละกล่องจะมีของเล่นเหมือนกันหรือเปล่า แกะเลยดีกว่าคือ อ๋อทุกอันของเล่นเหมือนกันแต่คนละสี เนี่ยก็ของเล่นเหมือนกันแต่ว่า คนละสี เออเป็นแบบคนละทีมเนี่ย
อ๋อ
ประกาศประกาศประกาศตอนนี้ขนมกระดาษแบบใหม่มาแล้วติ๊งประกาศประกาศประกาศนี่คือเสียงของเด็กจิ๋วตอนนี้เราจะแกะกล่องที่สาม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  ชึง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 
เหมือนไหมคะเหมือนไหมคะ
อันนี้เดียวกับอันแรกสีเดียวกับอันแรกค่ะ ช่วยด้วยแต่แล้ว
เหมือนไหมคะ
เหมือนค่ะคิดอะไรออกแล้วค่ะ
อะไรคะ
ในเมื่อมันเหมือนกันทุกอัน เอาไปขายต่อเลยค่ะ
ขายที่ไหนคะเด็กจิ๋ว
เว็บ เด็กจิ๋ว ดอท คอม ค่ะ แย่เล่นเราก็ต้องแบ่งให้เพื่อนๆกินสิคะ เออแล้วก็ต้องแบ่งให้เพื่อนๆกินสิคะ อันนี้เด็กจิ๋วยังไม่ได้กินนะคะ ลองให้เพื่อนๆกินก่อนเออ มีสองคนนะคะ
เล่นที่ไหนคะเด็กจิ๋วไปแจกที่ไหนคะ
เล่นที่ไอ จี ค่ะ เล่นที่ ไอ จี ค่ะใส่ไอจีนะคะ คุณผู้ชมคะเด็กจิ๋วถูกใจกับอันที่พูดมากเลยค่ะเอาของเล่นไม่เอาแล้วประกาศประกาศประกาศแจกขนมกระดาษอีกแล้วค่ะ
อืม
นอกจากเป็นที่พูดแล้วนะคะยังเป็นกล้องส่องทางไกลได้ด้วยค่ะ โอ้ ประกาศประกาศประกาศตอนที่เด็กอยู่หาสัตว์อยู่เย่ ประกาศประกาศประกาศเด็กจิ๋วแจกที่ ไอ จี นะคะใครอยากได้ติดตามน้องพิมพ์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เจ๊เจ๊